สวยแพ็คคู่ ดิวอริสรา อวยพรวันเกิดเพื่อนรักกวางเดอะเฟส สำหรับนักแสดงสาวสุดแซ่บอย่างกวางเดอะเฟสหรือว่ากวางวันปิยะ เดินสายฉลองวันเกิดอย่างรัวๆเลยค่ะ ที่วันนี้ 23 ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดของกวางที่อายุครบ 32 ปีแล้ว ซึ่งเพื่อนๆก็มีการเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดล่วงหน้าให้กับกวางอย่างรัวๆเลย ล่าสุดเพื่อนสาวอย่างดิวอริสราก็ไม่พลาดอวยพรวันเกิดเพื่อนรัก บอกเลยว่าคู่นี้น่ารักมากๆ แถมยังสวยกินกันไม่ลงเลยด้วย หน้าตาเหมือนกันจนนึกว่าฝาแฝด โดยดิวอวยพรว่า Happy Birthday เพื่อนรัก เจ้าแฝด ในวันเกิดปีนี้สิ่งที่เพื่อนคนนี้อยากจะบอกคือ กูดีใจมากๆนะ ที่เห็นเพื่อนมีความสุขมากๆแบบนี้ในทุกๆวัน จนเอาจริงๆก็แทบไม่รู้ละว่าจะอวยพรเพื่อนว่าอะไร เพราะกูรับรู้ได้จริงๆ ว่ามึงมีความสุขมากๆนะ กวาง เอาเป็นว่าในวันเกิดปีนี้ของเพื่อน ขอให้เพื่อนที่มีความสุขมากๆอยู่แล้ว มีความสุขมากขึ้นไปอีก อะไรที่ขาดที่ต้องการก็ขอให้มีครบ อะไรที่รอคอยก็ขอให้สมหวังนะจ๊ะ ดีใจที่ได้เห็นเจ้าแฝดมีครบอย่างทุกวันนี้ และเชื่อว่าวันหนึ่งเจ้าแฝดจะมีครบมากกว่านี้ รอชม รักนะ แอดกวางออมสิน เพื่อนรักที่ไม่เคยไปไหนเข้าใจทุกอย่าง จากนั้นกวางก็ได้เข้ามาตอบกลับว่ารักมึงที่สุดไอ้เต้าแฝดซาด้วยกันตลอดไป อย่างไรก็ขอให้กวางมีความสุขมากๆ ที่สำคัญขอให้สวยแซ่บแบบนี้ตลอดไปนะคะ